ไส้กรอกนะแต่ละร้านก็จะมีชื่อของเขานะ นี่ครับ เยอะมากเลย นี่เป็นไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกเป็นหม่ำ หนูกำลังย่างหนึ่งเขามีการย่างขายด้วยนะเนี่ย เยอะเลยครับ อันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้ร้านไหนนะเรามาเห็น ว่ามันสวยดีก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าที่ช่องสามหมอแก่งค้อชัยภูมิเนี่ยก็จะมีพวกนี้ขายกันนะ เป็นหม่ำเนื้อหม่ำหมูนะทุกคนเนี่ย แท่งใหญ่ๆยาวๆเลยเนี่ย โอ้เป็นภาพที่สวยงามนะทุกคนนี่ ดูซะก่อนนี่ โอ้โหเยอะมากเลย นี่ข้างล่างนี่น่าจะแห้งแล้วนะมันจะหดลงมานะนี่ครับ นี่ เยอะมากเยอะมาก อันนี้คือของวันนี้เลยเหรอ
อันนี้เมื่อวานค่ะพี่อันนี้วันนี้
อ๋อเมื่อวานอ๋อวันถ้าวันนี้คือจะแดงกว่านิดนึง
ไม่ค่ะของถ้าเมื่อวานน่ะแดงถ้าวันนี้ยังไม่มันขาวๆ
อ๋อถ้าวันนี้คือขาว
จ่ายยังไม่ถูกเลยนะ
เขาก็ต้องผึ่งแดดไหมไม่ต้อง
ถึงได้ก็จะได้เปรี้ยวพี่
อ๋อถ้าผึ่งแดดมันจะเปรี้ยวเนาะ
ก็แบบเนี้ยถุงรวมๆอย่างนี้แหละออกแล้วก็
อ๋อ ผึ่งลมนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะ
จ้ะ
ไม่จำเป็นต้องไปตากแดด
ไม่ค่ะ
นี่
มันจะเปรี้ยวเร็ว
อ๋อเปรี้ยวเร็วเนาะ เขาใส่มะนาวเหรอฮึไม่ธรรมชาติมัน
ไม่ ข้าวเหนียวไงข้าวสวยไงครับพี่ไข่ข้าว
อ๋อใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวสวย
มันจะนำพาไปสู่ความเปรี้ยว
ใช่แล้วก็กระเทียมมันเป็นการหมักการถนอมอาหาร
อ๋อตัวนี้ อ๋อเป็นการหมัก ถนอมอาหารธรรมชาติ ไม่ใส่ดินผสมประสิวอะไรเนาะ
ไม่ค่ะ
เขาหมักธรรมชาติทุกคน เนี่ยดูนี่หม่ำเยอะมากเลยไอ้สีคล้ำๆนี่คือเนื้อเหรอ
เนื้อค่ะพี่ข้างล่างใส่สุดนี่หมู
อ๋อไอ้ที่ออกแดงๆจะเป็นหมูเนาะ เนี่ย
หมู
สังเกตง่ายๆ
หมู
สังเกตง่ายๆมันจะเป็นคนละสีกันนะ ถ้าสีออกแดงๆนี่จะเป็นหมูถ้าเป็นสีคล้ำๆจะเป็นเนื้อ สมัยก่อนผมเห็นไอ้หม่ำอะไรที่กลมๆนะมันยังมีอยู่ไหม อ๋อมียังมีอยู่เขาเรียกหม่ำคกนะไม่หม่ำคกไอ้แบบนี้
นมครกพี่
กลมๆแบบนี้นะ
อันนี้เราใส่ตับ
<laughs>
ใส่ตับใส่น้ำด้วย
ใส่ตับใส่ม้ามด้วย ฮะ เสียงคุ้นๆใช่ไหมอ๋อเสียงคุ้นๆนะ เคยฟังใน YouTube ครับ นี่ ว้าว น่ากินมากทุกคนเนาะ นี่เขาขายกันยังไงเนี่ยราคาแบบนี้
อันอย่างนี้อันนี้100ค่ะพี่
อันนี้ 100
ชิ้นละ 100ค่ะอันนี้เนื้อ 50 หมู50ค่ะ
เนื้อ 50 หมู50
จ้ะถ้าเป็นไส้กรอกแต่ละ100
อ๋อ อันนี้ก็เรียกหม่ำหรือไส้กรอก
หม่ำค่ะพี่หม่ำเนื้อ
แล้วทำไมมันใหญ่กว่า
อันนี้100
อ๋อคนละขนาดกัน
ค่ะน้ำหนักเหมือนกันค่ะแล้วแต่ไส้ค่ะพี่
อันนี้ใหญ่กว่า อ้าวแล้วแต่ไส้เหรอ
เพราะว่าไส้มันใหญ่บางทีเขาก็ทำใหญ่เนี่ยไส้มันขนาดพอดีมันก็จะยาวๆนิดนึง
อ๋อ แต่น้ำหนักเท่ากันเหรอ
น้ำหนักสองอันนี้เท่ากันอันนี้
อ๋อนั่นไงก็คืออันนี้มันจะใหญ่กว่าอันนี้สองอันนี้เท่ากับอันนี้หนึ่งอัน
ใช่อันนี้อันละ 50อันนี้100
อ๋อคนละราคาอันนี้100อันนี้50 <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะพี่
ก็ประมาณนี้ทุกคนนี่
มาเที่ยวเหรอคะพี่มาบ้านเหรอ
มาเที่ยวผ่านมาก็เลยแวะ
จ้า
ผมเคยมาถ่ายหลายปีแล้วแหละ
หนูบ้านคุณเคยเห็นพี่มาอยู่
เคยถ่ายหลายปีอยู่
ร้านอะ หลักนานแล้วนะพี่
นานมากนานมากๆ
นานแล้วพี่มาตอนนั้น
ผมชอบ
พี่มากับพี่ผู้หญิงมากับมีคนมาร้านที่
ใช่ใช่
แต่มันนานแล้วไงเราจำไม่ได้แล้ว
ผมชอบมันแบบ
นี่มันจะไกลกว่า
คือเขายังคง ไอการขายยังเป็นนี้อยู่นะ
จ้า
คือไป กี่ปีกี่เดือนมาก็เจอ
จ้า
ไม่ใช่เฉพาะเทศกาลขายตลอด เนาะ
ก็ขายตลอดพี่
เขาขายตลอดทุกคนใครมาเมื่อไหร่ก็ช่างไม่จำเป็นเทศกาลมาก็เจอ
เป็น
นี่หม่ำหมูหม่ำหมู
เยอะ
เนี่ย
นี่
เวลาเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะมาซื้อกันนะเนี่ย
ให้จะไปย่างว่าได้ แล้วก็
จะเป็น นักท่องเที่ยวนะ นี่
มึงมีน้ำเสียวไอ้อะ
เอามีคนมาซื้อเหรอนี่
ข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
อันนี้ชื่อแม่ลำยูนแม่ลำยูนเด้อทุกคน
แม่ลำยูนค่ะ
แม่ลำยูน แต่ละร้านละร้านนี่เขาจะมีชื่อของเขาเนาะก็เหมือนขนมหม้อแกง
จ้ะสวัสดีปีใหม่ค่ะแม่
<laughs> เหมือนขนมหม้อแกงเพชรบุรีนะอาจจะมีแม่นั้นแม่นี้นะนี่โอ้นี่
ค่ะ ไม่เห็นวันเนี่ย
ผมชอบมากอันนี้นะสีสวยมากเลยตัวเนี่ย ใหญ่มาก
อันนี้เรียงหมักพก
หม่ำพกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้100ค่ะพี่
อันนี้ก็100เหมือนกัน
แต่เนี้ย200
โอ้นี่200นี่ใหญ่กว่า นี่นึกว่าลูกสนุก <laughs> นึกว่า น้ำหนักก็ต่างกันนะ
จ้ะ
แม่ค้าก็แซ่บ
แม่ค้าก็แซ่บ <laughs> นู่นน่ะแม่ค้าแซ่บแม่ค้าเห็นไหมพี่
แม่ค้าแอบอยู่ข้างในนู่นนะนู้อยู่ข้างในนู่น แม่ค้าแซ่บ
ไม่รู้เป็นยังไงนะพี่ว่าเห็นไหมมะม่วงนะเนี่ย
อ๋อที่แซ่บนี่คือมะม่วงใช่ไหมโอ้ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาต้องกลางวัน
ชิมดูพี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน นี่หม่ำไส้กรอก ของฝาก แกงคอสช่องสามหมอชัยภูมิ